สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด็อกเตอร์เอ๊ะ
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
เพิ่งมา
มานานแล้วเจ้าค่ะ
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันพฤหัสเจ้าค่ะ
ที่
พฤหัสที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เจ้าค่ะ
วันนี้2 โลนะ2 โล
เจ้าค่ะ
คู่นี้นะคานาชิวหา
ถูกต้องค่ะ
อนุโลมะในอนุโลมะปุจฉาเอกสารหนังสือหน้าเท่าไหร่นะ
หนังสือหน้า 1152ค่ะเอกสารหน้า 12ค่ะ หน้า 12
สันนิษฐานคานาเคยเกิด ก็ต้องเป็น ภูมิ
กาม
คานาเกิดได้คือ กามสองขานะ
ค่ะ
กามสองขา สังเตยะท่านแรก ต้องการองค์ธรรมที่แต่ชิวหา
ไม่เคยเกิด
ไม่เคยเกิด ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้ามีมันจะต้องเป็นรูปอสันอรูปสองขาใช่ไหม ถ้ามีอ่ะ เป็นไงนะ
ถ้ามีอะไรนะคะ <laughs> ถ้ามีชิวหาเกิดใช่ไหมคะ
เมื่อกี้บอกว่าองค์ธรรมไม่มีถ้ามีจะต้องเป็นอะไร ไม่ทัน
ถ้ามี
ไม่ทันเด็ก
ถ้ามีต้องเป็นสุทธะรูปอสันอรูปเจ้าค่ะ
ไม่ทันเด็กนะ ไม่ทันเด็กๆ
ค่ะ
ถูกต้องสังสยะก็เลยเป็นสังสยะท่อนที่สองใช่ไหมเหมือนกันนะ
ค่ะค่ะ
เหมือนกันกับสันนิษฐานทุกประการก็ต้องวิสัชนาว่าไงนะ
อามันตาเจ้าค่ะ
วิสัชนาว่าอามันตา นะ สังเกตให้ดีๆก็จะไม่ยากเพราะว่ามันเป็นภูมิที่คานาก็เคยเกิดชิวหาก็ เคยเกิดไหม
ค่ะ
อ่านก่อนไม่รู้ไปปฏิปุเลยเหมือนกันเลยเนี่ย
ค่ะไปเลยก็ได้เจ้า
เหมือนกันเนี่ยดูจากไหนว่ามันเหมือนกัน
เกิดในกามสองขาเหมือนกันค่ะเคยเกิด
ชิวหาเคยเกิดก็เป็น กามสองขา
กาม สองขา
ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แล้วก็สังสยะท่อนแรกมีไหมคู่นี้ก็ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีค่ะ
เพราะว่ามันเป็นภูมิที่ คานาก็เคยเกิดถูกไหม
ถูกเจ้าค่ะ
ก็เลยวิสัชนาว่า
อามันตา
อามันตาเหมือนกันก็เรียกว่าอามันตาเหมือนกัน <laughs> ตาเนี่ยเพราะมันเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็อามันตาเหมือนกับคู่เมื่อกี้ด้วยประมาณนี้นะ
องค์ธรรม ค่ะ
อ่านไหมอ่านไหม
ไปต่อไหมคะ
ทั้งสองเลย
ให้อ่าน
ก็ให้อ่านเนี่ยให้ทำอะไร
ค่ะ ยัสสะยะตาคานายตนังอุปัชชิทะตัสสะตัตถะชิวหายตนังอุปัชชิทาติคานายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใด ในภูมิใดชิวหายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิกับกามภูมิ11สาธุค่ะยัสสะวาปนะยัตถะชิวหายตนังอุปัชชิทะตัสสะตัตถะคานายตนังอุปัชชิทาติถือว่าชิวหายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดคานายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิกับกามภูมิ11สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ ถ้าดูจากตรงนี้เราเห็นปัจจนิกไหมโยมตา ดูตรงเนี้ยแล้วเห็นปัจจนิกไหม โยมตาเข้ามาว่ะเนี่ย โยมตาไม่มาเหรอ
มาเจ้าค่ะพอดีมันกดไม่รู้เป็นไรกดไม่ได้เจ้าค่ะกดได้แล้วเจ้าค่ะ
มันคือใคร ดูจากตรงนี้เนี่ยเห็นปัจจนิกไหม
เห็นปัจจนิกไหมล่ะคะ เห็นปัจจนิกไหม หมายถึงว่า เห็นปัจจ
ดูองค์ธรรมของอนุโลมในแล้วเนี่ย
องค์ธรรมของอนุโลมนัย
เราเห็นองค์ธรรมของปัจจนิกไหม
อ๋อ เห็นองค์ธรรมของปัจจนิกไหมล่ะเจ้าคะ
ไม่ได้ให้เปิดดูนะให้ดูตรงนี้ มันก็ต้องเป็น ภูมิที่นอกจากกามใช่ไหม
ตรงกัน ที่นอกจากกามเจ้าค่ะ
จบไหม
อ๋อจบเจ้าค่ะ
ก็อมตะเหมือนกันไหม
ก็อามันตาเหมือนกันเจ้าค่ะ
ตอนเกิดภูมิเดียวกันตอนไม่เกิดก็ต้อง
ก็ไม่เกิดภูมิเดียวกัน
ภูมิเดียวกันใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ต้องเป็นอย่างนั้นหมดเลยนะ แต่พยายามสังเกตมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอก พยายามสังเกต ไม่ค่อยยากไม่ค่อยยาก ให้สังเกตนะ เดี๋ยวตรงนี้เรา บันทึกไปก่อนนะอันนี้นะ